ไม่มีใครเข้มแข็งได้ตลอดเวลา แม้กระทั่งเครื่องจักรหรือหุ่นยนต์ ก็ยังต้องพักเลย คนเราก็มีความรู้สึก มีขีดจำกัดของร่างกาย มีข้อจำกัดในใจ มีอารมณ์ผันเปลี่ยนไปตามแต่ละเรื่องที่เจอ จะให้บอกไหวทุกเรื่องก็คงเป็นไปไม่ได้ ถึงแม้ปากจะบอกไหวแต่ในใจไม่ไหวหรอก เหนื่อยก็เหนื่อย ท้อก็ท้อ เบื่อก็เบื่อ ไม่ไหวก็คือไม่ไหว การยอมรับให้ได้ว่าตัวเองรู้สึกยังไง มันเป็นพื้นฐานง่ายๆของการใช้ชีวิต เพียงแต่ว่าเราต้องจัดการมันให้พอดี แล้วใช้ชีวิตต่อให้ได้ ก็พออย่ากดดันตัวเองจนเกินไปนะทุกคน สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ